แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแกงนี่ซูกกับพรีนึงอข้าวต่อ,อะเติร์นแหงพี่น้องปูดูดๆูดเลยแกงฮิตโปของเราค่ะ สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีตอนแรรๆพี่น้องเอ้ยประมาณส่งสามโมงนี่แหละทุกคนตอนนี้คอยกันยูฮอนยูซานคือก้าน้าทุกคนอันมันนี่ได้เฮ็ดพอกับเฮ็ดเฮ็ดตาบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตาบหรือเฮ็ดโป๊ะนะั่นแหละมากแกงวาสิเฮ็ดแกงกินกับซาจา้าทุกคนขออีพออีเมกอ่อนหน้าเนาะตอนแรกว่าสิไปหาทางหน้าเพื่อทุกคนเอ้ยแต่ว่าหาไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแล้วกับมันนี่ก็สิมาเฮ็ดแกงเพราะว่าหาได้มาเลยทุกคนเอ้ย ชิมาเฮ็ดแกงกับซาจาดแล้วกัเอ้ยกันตอนนี้กัสุกเพื่ออะไจึเอิญพันมาเพราะว่าพันดินอยู่เฮอนเขาคุณว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นเพอร์บิรงวอตสิเดลายซัมเลอร์ไม่ได้กินปีนี้นี่ไม่ได้กินเลยทุกคนว่าอีไปไปหามเหมื่อนั้นอะเฮ็ดเพราะว่าจันท์ท่อไปหาเมื่อนั้นนะเฮ็ดดินเด้่เนาะซาจาดซาจาดแกงไก่แกะซาจาดแบ่งมะเพอเพราะว่าหามอะไรเมื่อนั้นนะ่ดดนนนนบนะบิาล,ลายเพล่อกเฮ็ซาจัดเมื่อแกงเนี่ทุกคนว่าทุกคนวันนี้ฮาชิมาแตงยูแตงกินเลยพี่น้องเอ้ยเยอะเข้าละแบบนี้ มาทุกคนเัาสีมาอมามา,มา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 ลางมีเกียรติกูทำไปหลายเจอบทุกคนใครได้กลิ่นนะพี่น้องล้ครับครับเพรมันฮัตลองลงมาจากป่าพีน้องเอ้ยขึ้นหกคนนี่ย,ยังมีหลายคนกระถามว่าอัเรามาระวังยำฝนยำฝือเมื่อนั้น,นคิดว่าเราบิอดรถอะไรแต่ว่ารอบหน้านี่เตรียมเครื่องมือไปเพิ่มพันพร้อมไหมพี่น้องไอ้ หอมนายทาเบงวัสดจัสิงชีวคนคืนนั้นชอปปีส่ย่าเป็นยันพันยะทุกคนเลยย่ะเนี่ยน่อะไรกันมาดีขึ้นกันาะว่ามีเคยขึ้นะนะยังก็บทนมันมีนะก็ขึนไปพู้กันมันเป็นย่นม่จะน้องทางไปแย่ทางไปนย่ เหตโปโย่าีมโอ้ผู้ใ oh, ด,ด้เหตโปโได้เงินแบ่นอไอ้ถุงนึงละห้าสิบพันกประมาณถุงละแปดสิบเก้าสิบบาทถุทงละแปดสิบเก้าสิบบาทประมาณนี้เลยถุงละร้อยมีหลายดนถุงนึงค่ะขันแถวาัเฮาสุอข,ขายสุดมีแพงย์าัญฮานี่เขาหาก็ได้ยู โันเพาะ่ัี่นั้นมันำทุกคนนี่หะกินหัไทำไมหะเาไม้ก็มาปดนี่หะนี่ลยนีนี่ัสมออยู่สัป,ปีมานี่แต่ก่อนจะเยียยอกเย่มยอกมาเลยไม่สมอยู่ <c oughs> ไปหน้าลล้อเบียนออนพร้อมูเินก็เห็นาไปเล่นก็เห็น ไปไปหน้าก็ไปวันนึงเห็ดทาพอดีเลยต้องได้ล้างหลายๆน้ำนะเห็ดทา,าเลยโกงแรงโกแรงก็ว่า,ยาอย่าไปก้านมันแข้งอีกทุกคนเลยเมืม่อคืนนี่ไปก้านมันจะโอ้ บิ๊วเราได้กูกำมึงแค่งแข่งการตามผม่ม <c oughs> มีเห็นไหมอันไหมไม้ก้กกกกองแข่งจะแตกกเขาอย่าเซ็งนะทุกคนเอ้ยไปเซ็งกับเซ็งในเมืองพวกนั้นแค่แต่ว่าบิ๊สาวห้องเองเนะจ๊นาะไปเซ็งอันไปนอนเพิ่นอันเพิ่นแบบอาจารย์หาเฮิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นข้าเจ้านะ มันอยู่ในเมืองก็เป็นย,ยานอยู่ยายนทางไปมาเลยนะยานรถรถยานรางเลยลคอยคอยเห็นอยู่เห็นแต่ว่าคอยยังไม่เคยได้ไปเสง่คอยไปเสงอยู่แถวบ้านนี่แหละไปเสง่ไปเสงก็ต้องอใช้รถใช้่างนำมรถน้ำมาล่างก็ว่าเลยใครแต่ว่าไปเสงนีนแต่ละหอดยามทางยะเ <vis S 3> <s> นาะ <s> คือเขาไปเสงแต่ละปีนะทางยะยะแล้วขี่งอทางยะอยู่นจะตรงห้ามแค่นี้ละ คนมันนี่ห้าสิมาอันาลางเลแล้วพี่น้องเอ้ล้างระมันส,สาน้ำนี่เด้าก็มาปาดเนาะเพราะว่าหฮาแกงนองนี้นะ่ะน้ำหนูมันมีห้าทุกคน,นะเพเคยแกงเนาะมีเสดนนันนะเฮาแกงนี่นสุโบมีมนนาเ่บเอาว้อาตงซอยตรนีนะ่โอ้ยทำไมดำอย่างนี้ฮ็ดเพะอันนั้นนะฮ็ดเพอดำนะฮ็ดเพเนะฮ็ดเพะหนังอ่าปเพแกหนังะ ฮิตเพอหนังก็ฮ็ดเพะไฟได้ใจมันสีดำฮ็ดเพะหนัง่เพไฟทำมันฮ็ตเพอหนังมันบ่เดีวถ้าใจมันสีเดสิตกแหละใจสีขาวนะฮิตไฟเตานอันนี้น่ะเออตองเตะนะ้าานเมตะนะซ่บมันมันโหนะางนนนะยงเฮียกระเจนนเ่อแล้วนะคะ Sau lúc lần hai sắp lúc vô anh lắm tinh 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 mà tinh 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 ต้องผ่าแบบนี้นะทุกคนลืมว่าต้องเอทพอแต่เฮาเป็นเตะแต่ว่าคอยผ่าเพิ่งผ่าเพิ่งแต่ว่าผ่าเพิ่งก็ได้กันแต่ว่าแบบนี้นะครับก่อนติกินแบบซะใจซะใจมาหาก่อนในผัดแกงเส้นองไม้นะพี่น้องวันนี้สิหลองแกงดปว่าแต่เฮ็ดพอแล้วมึง เจอเห็นอืมเยวนี่คุดอกแล้วจ้ะนองอืมสำนังคุดอกจัป่ะอย่างแซ่บเลยทุกคนแข็งแข็งเลยโอ้ยภาวะนาะอยุมแรงนั้จะไปการแข็งแข็งนะเพราะว่า อย่ไปการแห้งอยากินกินมันแข็งเพตรงนี้มันแข็ง,งแล้วคมเส้นการเทศนาตำแจวทุกคนเลยตำแจวเซอร์แกนเกห็ดเฮาพอหนึ่งข้าวหนึ่งนำ้ำทุกคนเอาเทไรหนึ่งข้าวหนึ่งนำ้ำ าทุกคนเฮาชิโดเซออันนี้ที่อันพักชุ่มติวีพักอีตู่เนาะเฮอเซอร์ใครไปแล้วแง่งรักไม่คน้มไทยเอิญนนะแล้วก็อันนี้คือแบบใบเอ็นมาละทุกคนเอนมาละฮิเซอร์แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันนี้ก็ฮิเซอร์แบบนี้เลยเนาะเฮาจิกินอะเบอร์มันเซอร์ฟอมเดย์เลยได้พี่น้องอไหมนี่ไปโน้ก่อนเลจ้ะ สิ่งที่เราใส่เยอะนะคะทุกคนตะเป็นแปะน,น,นูที่เราขาดไม่ได้ยังมีตำเจ้านงางซแสดงเจ้านางไว้เซอร์บอกว่าหอดที่จะจนนี้พฝนะเพราะว่ายันถล่มโดนเกลือค่ะเกลือ,อยุ้ยถวยซีฟ้านะเกลือว่ะอืมเพราะว่าอันอันนั้นมันเฮยทุกคนเลยกระปุกมันมีดิเฮยือ,อมีดิเฮยเอาไปหน้าเกลือเม็นง่าย ปัคนเดี๋ยไปค้างมองแล้วเ่อจะจตามอันขอบอเดี๋ยวราไปน้องเอ้ยแกงนิซูกับพรีนึ่งข้าวต้อมีตรงเสื้อลายซ้ำของแกงดอไม้ไกรไรเสือพไป่ามันคุณมาทุกคนฮัหสดา่าพี่น้องมอโค้ดละ 哦哦，好冷好冷。 เคยแกงกิเกิทุกคนเลยเฮ็ดโค่อะไรว่าเคยแกงกูเฮ็ดตาบแต่ว่ามีเสื้อใหญ่นางเขาเอาคนแกงเฮ็ดเคาะล้เสื้อเขาเบื่อนะค่อยกะบางคนก็เสื้อพังนั่งเลิศทุกคนเอ้ยจะค่อยลองเสื้ออันอย่านางลองเบิ่งคือแกงมะมัยเนี่ย ກະໄດ້ເນາະສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍໄປໄດ້ອີ່ແມ່ເຮັດນີ້ແບບสุดยอดໄປໄດ້ແມ່ເຂົາເຮັດນະຕັກມາຈະาຫ້ເລີຍພີ່ນ້ອງຖ້າເຂົາບໍ່ ફો ດທຸກຄົນເອີຍດຽວເຮັດອັນນๆ หมอเดดแห้งแล้พ huh. uh ี่น้องเดี๋ยวมาซิมเบิ่งอือหือแซ่บๆนอแห้งพี่น้องเดี๋ยวชิมาปมก่อนทุกคนสิไปนี่ไปหานข้าวกทุกคนฮะเดดแห้งพี่น้องปูดๆๆเลยเสียงเห็ดปูของเฮาก่อ เร่เข้าวกะต้องุนข้าวเย็นทุกคนเลยวันนี้ใคยก็ไม่ได้กินข้าวยุ่งเหินเลยกินข้าวเป๊กกินข้าวเป๊ยุหานอืมโเนาะกิงเสระโต๊ได้หมดไปทุกคนนึงข้าวแล้วติกับล้างขวดุ้คนเลย พอดีชัดจัดก็เมื่อนึ่งข้าวชัดจัดมากกัพอดีอันนี้โอค่คเอ้ยพอดีกินข้าวเลยพอดีข้าวซุปชัดจัดเมื่อเทวดายุด้วยเนาะเมื่อล้างถ้วยเมื่อนึ่งข้าว่อยกันึน่งข้าวไว้พอกระชิดไปล้างถ้วยพอดีแล้วพอดีชัดจัดมากกัพอดีกิน ว่อยกระเทบๆเน่กระเจก๊ยบกัเกระเวบเน,เนอม,มันนึ่งข้าวมันข้าวเขาก็นึ่งข้าว,าวหากระสุกี่นเอ้ยกระจมเพืขาวเมีนั่นทุกคนได้ขาวแ่ไม่ได้กินมันนะพาะไม่ได้กินมันะมก็เมดเลย มาเลยโฮปปลานี<บ>าน่มาเด้อพี่น้องกินข้าวำเดียวแล,ล้ว่ะมาเด้อทุกคนกิข้าวอนอาซิมก็จะแซ่บแซ่บบสานซิมใช่ไหมแ่บอ<ถ>ะให้พออ่อน,นเนาะไเนาะมันขมๆอันนั้น,ผมผมนเนาะ ผมแบบแสบะมานะผมไปมาละอทุกคนจัดใลอ,อืมน่ะอืมมาถึงพน้องเล้มาเด้พูดแม่พี่น้องเล้อืมบอกเลยว่าสุดสุดอืม ไม่ได้ตังบ่นน้อขออนื้อหนางไปด้วยทุกคนเด้อเพราะว่าค่อหนังเนี่ยน่าแม้พี่จะเดี๋ยวๆน้องขอาทุกคนจะจบคลิปไปแล้วพี่น้องเพราะว่าสิไปกินหั่กินข้าวโตแล้วก็จะไปกินไทยมีให้เพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพมสวัสดีเด้อทุกคนเด้เดอโดยเฉพาะการที่ไม่คลิปนี้ขอจบเพมสวัสดีลาบบบเพราะแม่พี่น้องบ๊ายบาย